โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับนะทุกคนก็ตอนนี้ตกมาอยู่ rank Gold ว่ะทุกคนเราก็ต้องทำการลง rank สักหน่อยดีกว่านะครับนะทุกคนก็จะไป solo rank นะครับวันนี้นะทุกคนก็แต่งชุดไอ้นี้นะครับนะ ผมลืมชื่อไปแล้วว่าชุดอะไรนะครับห่างหายกันไปนานนะครับนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับนะกิจกรรมเข้ามาเพียบเลยว่ะ Free Fire นี่แม่งอัปเดตตลอดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง มาทุกคนอยู่บนเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอ้โหเครื่องบินแม่งสีหวานเกิน นะสีเหลือง เหลืองอะไรเนี่ยเหลืองม่วงเหรอ มาเดี๋ยวเราโดดแรกๆเลยแล้วกันนะครับนะวันนี้เจอบอทแน่นอนครับแรงผมยังน้อยอยู่ โดดตรงไหนตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ชิปเวเหรอ โหตัวเยอะว่ะแดงเถือกเลย มาวัดดวงกันดีกว่านะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่า ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะมีบอทนะเพราะว่าอยู่แรงโกนี่ก็ บอทเยอะอยู่แล้วนะ ลงตรงนี้มีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โหได้อะไรมาวะ VS เหรอ พระเจ้า ไม่มีคนยิงกันเลยนะ ขอเก็บปืนก่อนเพื่อน อุ้ย ปืนที่อะไรแม่งโคตรเบาเลย ปืนชาร์จนี่ว่ะเฮ้ย อันนี้ซุปเปอร์คนแน่นอน เรียบร้อยเชี่ยกับแตก ขอพันยาแป๊บนึง เดี๋ยวเพิ่งมีใครมานะ ผมว่าแม่งเกิดใหม่แน่เลย แม่งไม่ค่อยกล้าเก็บของเลยวะ ผมว่ามาเก็บของแน่ มีตัวยิงอะนะเฮ้ยมีตัวโดดใหม่ ได้เลยอะ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับนะทุกคน อาจจะแบบ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ บางทีก็ลืมชื่อปืนนะ เดี๋ยวเก็บมาหมด M4 มาเล่น M4 เบาว่ะ ขอมาเล่นแล้วกันนะครับตอนนี้ เฮ้ยเจอตัวเดิมว่ะ เขาหัว เฮียแล้วกูพันยาอะไรตรงนี้วะเนี่ย หน้าปากประตูเลย เสียงตายใช่ไหมอุ้ยมีตัวยิงอยู่นะ เฮ้ยเจอเดือดเหมือนกันนะเนี่ยอยู่ไหนวะ อุ้ย อุ้ยบอทกูก็ยิง เฮ้ยบอทเกลื่อนเลยว่ะ บอทก็มีนะทุกคน บอทก็ยิงนะ เราไม่ยิง ยิงได้หมด กูตั้งไอ้วอลอะไรเกลื่อนเลยวะเนี่ยเฮ้ย M8 ไม่ใช่วะ ต้องขออภัยนะครับนะทุกคนผมอาจจะเล่นแบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ วันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ด้วย เฉยไม่เห็นมีตัวเลย แต่แม่งยิงกูตรงไหนไม่รู้ เฮ้ย โห super bot แน่นอนครับยืนยิงอย่างนี้ โอเคขอเก็บของก่อน ขอกระสุนคืนหน่อย โอเคครับนะทุกคนสวยจัด เฮ้ยปืนโปรด XM8 ผมว่าผมไปที่อื่นดีกว่า ทำไมคนมันไม่ยอมลดเลยวะ ตอนนี้เหลือ33คนนะ บางช่วงอะไรผมต้องตัดบ้างนะ ไม่ตัดไม่ได้นะครับคลิปยาวเกิน คนไอ้เหี้ยคนทุกคนเหี้ย เสียวกระดูกเลยคนจัดตัวเนี้ย เสียวกระดูกจัดเลยอะ ยิงผมเจ็บเลยนะเกีย ต้องกรอบแป๊บนึงใจเย็น เราต้องเล่นแบบใจเย็นนะครับดีนะได้ XM8 มา ไม่รู้ว่าบอทหรือคนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็จริงๆแม่งเถอะ เดี๋ยวผมว่าจะไลฟ์อยู่นะครับนะทุกคน live stream เนาะ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่า ในวงนี้ไม่มีวะ แสดงว่าอยู่ที่อื่น นั่นไงทุกคนเห็นแล้ว เห็นแล้วแป๊บๆนั่นไง นั่นไงผมเห็นแล้ว ผมบอกแล้วผมเห็น ฆ่าไป7 คิวเว้ย7 คิวนี่ถือว่าเยอะนะสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้ ตอนนี้เหลือ16คนนะครับ นั่นไง เรียบร้อย สังหาร อุ้ยน่าจะเป็นบอทว่ะ วิกอซี บอกเร็วโคตรถึก ตอนนี้เหลือ14คนนะครับ เฮ้ย เฮียบงก็บีบ มุมไหนวะ ไปเหอะทุกคน ไปดักรอข้างหน้า เฮ้ยผมกลับมาที่เดิมนี่หว่า ใช่เลยอะกลับมาที่เดิมอะ วิ่งยังไงให้กลับมาที่เดิมได้วะเนี่ย เฮ้ยบอทว่ะ บอทนะทุกคนเก็บไปก่อน เฮ้ยบอทเกินเลยอะ ไอ้เหี้ยบอทแม่งอยู่ท้ายเกมได้คิดดูดิ ราชาชุดขาว เสร็จหนึ่ง ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยนู่นไอ้นู่นคนแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนหรือเปล่า ไม่มีคำว่าแน่นอนอ่ะไอ้นี่ไงชุดขาวอีกแล้วบอทอีกแล้ว บอทแน่นอนวิ่งอย่างเงี้ย เก็บหมดอะครับบอทเบิร์ดเก็บหมดอะ มาดูกันว่าจะได้สักกี่คิวนะวันนี้ คุยกระสุนกูจะหมดเวรกรรม หาลูกกระสุนแป๊บ โอเคสวยจัด ไอเกม8ทำงานนี่อยู่หลังกูเลยนี่หว่า ตอนนี้เหลือ4ตัวนะครับ บอทอีกแล้วจะเจอคนหรอวะท้ายเกมเนี่ย เดี๋ยวขอเจอคนสักคนเถอะ เดี๋ยวคนดูจะด่ากูยิงบอทแม่งอัดตัวยับเลย อยู่ไหนวะ นี่ไงมันขับรถว่ะ ขับรถนี่คนแน่นอนครับ อีก2คนนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าคนหรือบอท แต่มีคนขับรถคนหนึ่งอะ นี่ไงผมเห็นละ บ้านหลังนี้นี่เอง ผมว่าอยู่ข้างบนว่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเน็ตปิงเวงกรรม เฮ้ยเหลือ2ตัว เหลือมันกับผมไอ้เหี้ยเน็ตปิงตอนท้าย ขับรถหนีเหรอ เชี่ยแม่งขับรถว่ะ เรียบร้อย ที่หนึ่งอะครับ โอเคก็วันนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคน บวกมา105คะแนนนะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะสำหรับ rank Gold 1นะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับนะทุกคน ก็วันนี้ไปละว่าเจอคลิปหน้าครับ